เอาก็สบายดีท่านผู้ชมเนาะก็ มาพบมาพ้อกับ เจมส์อีกแล้วเนาะท่านผู้ชมก็เป็นจั่งใด หายหน้าหายตาไปโดนดนเนาะก็ ลืมกันเบิดแล้วบ่เนาะท่านผู้ชมก็ อ่าในมื้อนี้ก็เจมส์ก็ได้มา กรีดยางเนาะท่านผู้ชมก็หากันแล้ว ก็เดี๋ยวจะ เอ่อ พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะมื้อนี้ เอ่อสำหรับมื้อนี้ เจมส์เวียกของเจมส์นี่มีหยังแหน่เนาะก็ นี่ก็คือเรามากรีดยางเนาะก็เป็นเวียกที่หนึ่ง ก็ น่าจะบ่ได้ย้อนน้ำกรดเนาะก็เราไป เพราะว่าเราจะได้ลงไปท่ามื้อนี้เนาะไปปลูก อ่า มะอื้อเนาะท่านผู้ชมหรือว่า เอิ้นเป็นภาษาไทยก็คือฟักทองเนาะท่านผู้ชม ก็นี่แหละเนาะเจมส์ก็เป็นคนเวียกหลายคือเก่าเนาะท่านผู้ชมก็เหตุผลที่ แล้วก็เหตุผลที่เจมส์บ่ได้ อ่าถ่ายคลิปเนาะก็โทรศัพท์มันก็ เอ่อเสียบไมค์มันบ่เข้าเนาะเนื่องจาก มันเราก็ เราก็ใช้งานมาหลายปีเนาะ ก็ ไอโฟน แปด Plus เนาะที่เราใช้ก่อนหน้านี้ อันนี้ก็คือโทรศัพท์เครื่องใหม่ที่เราใช้ถ่ายเนาะเป็นจั่งใด ภาพเสียง คมชัดดีอยู่บ่นะท่านผู้ชม อ่ะก็โอเคเนาะเดี๋ยวเรา ไปเบิ่งบัดนี้อ่าเวียกที่สองเนาะอ่าเจมส์ขอตัว กลับบ้านก่อนบัดนี้ <laughs> นี่เดี๋ยวให้เบิ่ง เนาะยางก็กำลังหยดเลยเนาะท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ ใบยางก็ หล่นเนาะกำลัง ผลิใบหรือว่าเปลี่ยนใบใหม่เนาะ อ่ะก็โอเค อ่าก็อันนี้คือเวียกที่สองของเจมเนาะก็เป็นการปลูกมะอื้อนะท่านผู้ชมกันนี้ก็ <laughs> เขาถ่ายตอนแรกนะตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆแล้วเนาะสี่โมงแลงก็ปลูกถือว่าสำเร็จเนาะก็เบี้ยก็บ่พอซ้ำตอนนี้เจมก็ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะหรือว่าฉีดยากันแมงไว้เนาะยันมีอันนั้นมาไข่ซะแล้วก็เป็นหนอนกัดกินมันเนาะก็ถือว่าสำเร็จการปลูกฟักทองหรือว่าบักอื้อนั่นเอง สามพันปลายต้นเนาะก็บ่พอซักอันนี้เดี๋ยวโอ้ดับถังคนก่อนโอเคเดี๋ยวเจมขับรถก่อนบัดนี้เดี๋ยวจะขึ้นเมื่อถึงเนาะก็โอเคนี่ข้างนี้ก็ปลูกมันสำปะหลังเนาะอ่าบ่อนนี้ก็น่าจะปลูกมะเขือเนาะสวนเราก็ตัดมามาเมื่อบ่โดนนี่เองตัดหญ้าเนาะบ่จะมีเวลา <laughs> สวนอินทผลัมถือว่าเวียกหลายตั้งแต่ต้นปีถึงท้ายปีเลยสำหรับเวียกงานของเราถือว่าหลายอีหลีจนบ่ค่อยมีเวลาหรือว่ามีโอกาสถ่ายคลิปเนาะส่วนมากเราก็จะเฮ็ดเวียกแล้วก็เมื่อยเนาะเมื่อยแล้วเราก็บ่ได้ถ่ายก็เป็นความเคยชินเองเนาะบรรยากาศในช่วงแลงๆเนาะกำลังจะเดินทางเมื่อโอเคเดี๋ยวเอากล่องก่อนกล่องปริศนา <laughs> กล่องปริศนาหรือว่า